ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2565 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายรัชสิทธิ์ มนตรี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอราชสาส์น สำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทราได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา 1.2 พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมบุคลากรร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง โดยมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรเพื่อพัฒนาต่อไป 1.3 ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยส่งเสริมพัฒนาครู มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างสื่อ นวัตกรรม และมีการวัด และประเมินผลสอดคล้องกับสภาพจริง รวมทั้งจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามกรอบแนวทางการจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี 1.4 ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งมีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรในด้านการสร้างสื่อนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง 1.5 นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู สถานศึกษามีแผนนิเทศติดตาม และดำเนินการตามแผนนิเทศภายในสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานผลการนิเทศและนำผลการนิเทศภายในมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป โดยได้จัดทำระบบควบคุมภายใน จัดทำแผนการใช้เงิน แผนบริหารความเสี่ยง และการจัดกิจกรรมโครงการ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ในด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กศน.อำเภอราชสาส์นใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยรูปแบบราชสาส์นโมเดล ซึ่งสอดคล้องกับวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาแนวการดำเนินงาน ด้านวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานด้านวิชาการ ของกศน.อำเภอราชสาส์น จังหวัดฉะเชิงเทราให้มีความชัดเจน มีประสิทธิภาพในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้เพิ่มขึ้น ภายใต้กรอบการศึกษาภารกิจ 3 ด้าน คือ 1. การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. การศึกษาต่อเนื่อง 3. การศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้หลักการวิจัยปฏิบัติการ โดยสรุปผลการพัฒนาแนวการดำเนินงาน ด้านวิชาการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กศน.อำเภอราชสาส์นก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรทั้งบุคลากรและระบบงาน ซึ่งจะเห็นได้จากนักศึกษากศน.อำเภอราชสาส์นมีผลการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผ่านเป้าหมายมาตรฐาน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับภาคเรียนที่ผ่านมามีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น และเมื่อเปรียบเทียบกับคะแนนระดับประเทศ ปรากฏว่ามีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าคะแนนระดับประเทศเมื่อพิจารณาตามระดับการศึกษาพบว่านักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผลการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เฉลี่ย เท่ากับ 39.19 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในขณะที่นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผลการทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เฉลี่ยเท่ากับ 40.01 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับจังหวัด สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับภูมิภาค และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ รางวัลที่ได้รับจากการบริหารจัดการสถานศึกษาในปีงบประมาณ 2565 รางวัลผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา ประเภทบุคคลทั่วไป โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี 2565 จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศ ผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา ประจำปี 2565 จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดฉะเชิงเทรา รางวัล ผู้บริหารดีศรีราชสาร ระดับดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู 16 มกราคม 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาคตะวันออก การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมขยะ สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสแกล ชุมชนบ้านบางพุทราหมู่ 8 ตำบลเมืองใหม่ อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทราได้รับรางวัลชมเชย ชุมชนจิตอาสาดีเด่น ประจำปี 2565